ทะลุมิติโลกวิญญาณ ตอน พรายกระซิบ แห่งห้วยตะเคียนณหมู่บ้านห้วยตะเคียนหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่กลางหุบเขาอันห่างไกลความเจริญ ยามค่ำคืนที่นี่จะเงียบสงัด จนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง แต่ที่น่ากลัวกว่าความเงียบ คือเสียงร่ำลือเกี่ยวกับกระท่อมปลายนาท้ายหมู่บ้าน ที่ซึ่งไม่มีชาวบ้านคนไหนกล้าเดินผ่านหลังตะวันตกดิน กระท่อมหลังนั้นเป็นอาสมของอาจารย์เมฆ หมอผีวัยกลางคน ผู้มีใบหน้าดุดันผิวกายดำคล้ำ เต็มไปด้วยรอยสักอักขระเลขยันต์ตั้งแต่หัวจรดเท้า อาจารย์เมฆมีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องการทำเสน่ห์ยาแฝด ฝังรูปฝังรอย และการทำนายทายทักที่แม่นยำราวจับวาง ชาวบ้านและคนต่างถิ่นที่ดั้นด้นมาหาอาจารย์เมฆ ต่างประหลาดใจในความสามารถของแก ทันทีที่ก้าวเท้าขึ้นบันไดเรือน ยังไม่ทันได้เอ่ยปากบอกความทุกข์ อาจารย์เมฆก็จะทักขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นและแหบพร่า มึงมาตามหาลูกสาวใช่ไหม มันหนีตามผู้ชายไปอยู่ทางทิศใต้ หรือบางครั้งก็ทักว่า ไอ้คนที่โกงที่ดินมึง ตอนนี้มันนอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลในเมือง ความแม่นยำนี้สร้างความเลื่อมใสศรัทธา ปนความหวาดกลัวให้กับผู้คน เงินทองไหลมาแทบไม่ขาดสาย แต่อาจารย์เมฆไม่เคยบอกใครว่าแหล่งข่าวของแกมาจากไหน ความลับดำมืดซ่อนอยู่หลังม่านกั้นห้องพิธี ภายในนั้นอบอวลด้วยกลิ่นธูปและกลิ่นคาวเลือดจางๆ บนหิ้งบูชาเต็มไปด้วยหม้อดินลงยัน และโกศใส่กระดูกเรียงราย อาจารย์เมฆเลี้ยงดูภูตผีปีศาจไว้ใช้งาน โดยเฉพาะไอ้แกละ วิญญาณเด็กตายโหงที่แกขุดศพมาจากป่าช้า และนางสร้อยผีตายทั้งกลมเฮี้ยนจัดที่ผูกคอตายใต้ต้นไทร อาจารย์เมฆใช้วิชาหุ่นพยนต์สังหาร ผูกมัดวิญญาณเหล่านี้ไว้ด้วยความโหดเหี้ยม แกใช้ตะปูตอกลงศพลงอาคมสะกดเอาไว้ที่หน้าผากของหุ่นดินปั้นตัวแทนผี แล้วก็ใช้ด้ายสายสิญจน์ จูงศพมัตราสังดวงวิญญาณไม่ให้ไปผุดไปเกิด ไอ้แก มึงไปดูสิว่าไอ้เสี่ยร้านทองมันซ่อนเงินเอาไว้ที่ไหน แล้วก็นางสร้อย มึงไปหลอกลูกหนี้กูให้มันขวัญหนีดีฟอ อาจารย์เมฆ ตวาดสั่งงานเหล่าภูตผีทุกค่ำคืน หากมีคนไหนทำงานช้าหรือขัดคำสั่ง อาจารย์เมฆจะลงโทษด้วยการเผาน้ำมันพรายหรือว่าใช้มีดหมอกรีดลงบนหุ่นตัวแทน ทำให้ดวงวิญญาณของไอ้แกละและนางสร้อย ต้องกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดทรมานแสนสาหัส เสียงหวีดหวิวที่ดังแว่วมาตามสายลม ชาวบ้านนึกว่าเป็นเสียงนกแสกร้อง แต่แท้ที่จริงแล้วคือเสียงร้องขอความเมตตาของวิญญาณที่ถูกทารุณ วันเวลาผ่านไป จิตใจของอาจารย์เมฆยิ่งเหี้ยมเกรียม แกเริ่มใช้วิชาสายดำรับจ้างฆ่าคนทางอ้อม ส่งผีไปบีบคอคนแก่ ส่งลมเพลมพัดไปเข้าท้องสาวรุ่น ความโลภครอบงำจนแกหลงลืมกฎแห่งกรรม และมั่นใจว่าอาคมของตนแกร่งกล้าไม่มีใครทำลายได้ จนกระทั่งคืนเดือนดับ คืนที่ท้องฟ้ามืดมิดไร้แสงจันทร์ ลมพายุพัดกันโชกแรงจนสังกะสีหลังคาบ้านสั่นสะเทือน ปรากฏร่างของชายชราผมขาวโพลนนุ่งขาวห่มขาวถือไม้เท้าหัวมังกร เดินฝ่าความมืดเข้ามาหยุดยืนที่หน้ากระท่อมของอาจารย์เมฆ ท่านคือปู่แสง อาจารย์สายขาวผู้เรืองเวทจากเทือกเขาตะนาวศรี ผู้บำเพ็ญศีลภาวนาเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ท่านเดินทางธุดงค์ผ่านมาและสัมผัสได้ถึงไออาถรรพ์ที่คละคลุ้งจนหายใจแทบไม่ออก หยุดสร้างกรรมทำเข็ญซะเถอะเว้ยไอ้เมฆ เสียงของปู่แสงดังกังวาน ก้องก็ไปถึงในจิตใจของอาจารย์เมฆ วิญญาณเขาก็ทุกข์พอแรงแล้ว เหตุใดจึงต้องกักขังทารุณเขาเยี่ยงสัตว์เดรัจฉานอีกเล่า อาจารย์เมฆที่กำลังนั่งบริกรรมคาถาอยู่ในห้องพิธี ลืมตาโพลงด้วยความโกรธจัด แก่คว้ามีดหมอคู่กายกระโจนออกมาที่ชานเรือน มึงเป็นใคร มึงกล้าได้ยังไงมาสั่งสอนกู นี่มันถิ่นของกู ผีพวกนี้ได้เป็นข้าทาสของกู ข้าทาสหรือว่าเจ้ากรรมนายเวร มันมีเส้นบางๆกันอยู่ ปู่แสงกล่าวเรียบๆแววตาเปลี่ยนไปด้วยความเมตตา มองไปที่หม้อดินและหุ่นพยนต์ในห้อง วันนี้นะข้าจะมาปลดห่วงโซ่นี้เสีย อาจารย์เมฆไม่ฟังเสียง แกสาดข้าวสารเสกและก็ตะปูอาคมใส่ปู่แสง พร้อมร่ายมนต์สั่งผี ไอ้กะอีนางสร้อย พวกภูตร้ายทั้งหลาย รุมฉีกอกมันเดี๋ยวนี้ เงาดำทะมึนพวยพุ่งออกมาจากหม้อดินและหุ่นปั้น เสียงหวีดร้องโหยหวนดังระงมไปทั่วคุ้งน้ำร่างของวิญญาณนับสิบพุ่งเข้าหาปู่แสงด้วยความดุร้ายตามคำสั่งนาย แต่ปู่แสงหาได้หวาดหวั่น ท่านปักไม้เท้าลงดินเสียงดังปึก พื้นดินสะเทือนเลื่อนลั่น ท่านพนมมือขึ้นเหนือหัว สวดคาถาชินบัญชรและบทเมตตาพรหมวิหาร แสงสว่างนวลตาแผ่ออกมาจากร่างของปู่แสงเปรียบเสมือนกับเกราะแก้วกำบังภัย เมื่อเหล่าภูตผีพุ่งมาปะทะกับแสงธรรม แทนที่จะเจ็บปวดเหมือนโดนของขลังทั่วไป พวกมันกลับรู้สึกเย็นฉ่ำ ความเร่าร้อนจากมนต์ดำที่เผาไหม้ดวงจิตค่อยๆมอดดับลง ตะปูอาคมที่สะกดหน้าผากวิญญาณค่อยๆถอนออกด้วยอำนาจบารมีของปู่แสง หลุดพ้นเถอะนะลูกหลานเฮ้ย โซ่ตรวนขาดสะบั้นแล้ว ปู่แสงกล่าวเบาๆ ทันใดนั้น สายสิญจน์อาคมในห้องพิธีของอาจารย์เมฆก็ขาดผึงลงพร้อมกันทุกเส้น บรรยากาศเปลี่ยนไปอย่างฉับพลัน ความกลัวของเหล่าวิญญาณจางหายไป ถูกแทนที่ด้วยความแค้นที่สั่งสมมานานปี เงาดำของนางสร้อยปรากฏกายขึ้นในสภาพลิ้นจุกปาก ตาถลน จ้องมองมาที่อาจารย์เมฆ ส่วนไอ้แกละ ในสภาพเด็กหัวจุกตัวเขียวช้ำ เลือดไหลออกมาจากทวารทั้งห้ายืนสยะยิ้มสยองอยู่ข้างๆไม่จริงไม่จริงคาถากูเสื่อมได้ยังไง อาจารย์เมฆหน้าซีดเผือด ขาสั่นพับพับพับ พยายามที่จะวิ่งหนีแต่ขาก้าวไม่ออกเหมือนมีมือเย็นเฉียบมาจับข้อเท้าเอาไว้ มึงเคยตีกูเรื่อยเลย เสียงเล็กแหลมของไอ้แกละดังขึ้น มึงขังข้า มึงใช้งานข้า เสียงแหบแห้งของนางสร้อยประสานขึ้น ปล่อยกูปล่อยกู ปู่แสงปู่แสงช่วยกูด้วย อาจารย์เมฆร้องขอชีวิตอย่างน่าสมเพช เมื่อเหล่าผีที่แกเลี้ยงไว้รุมถึงร่าง ปู่แสงยืนสงบนิ่ง ส่ายหน้าช้าๆ กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นย่อมคืนสนอง ข้าจะช่วยเจ้าได้เพียงแค่ปลดปล่อยวิญญาณ แต่ข้าไม่อาจจะขวางกั้นแรงกรรมที่เจ้าได้ทำเอาไว้กับพวกเขาได้ ภาพสยดสยองเกิดขึ้นต่อหน้า ร่างของอาจารย์เมฆถูกยกบิดไปมากลางอากาศ เล็บของผีพรายข่วนเข้าที่เนื้อหนังจนเวอะหวะ ดวงตาที่เคยสอดส่ายหากินบนความทุกข์คนอื่น ถูกควักออกมา ร่างกายบิดเบี้ยวผิดรูป เสียงกระดูกหักดังลั่นแข่งกับเสียงร้องโหยหวนของแกเอง สุดท้าย ร่างของอาจารย์เมฆก็ถูกเหวี่ยงกระแทกกับเสาเรือนจนแน่นิ่ง สิ้นใจในสภาพน่าเวทนาที่สุด ตาถลน ลิ้นจุกปาก เลียนแบบสภาพศพของผีตายโหงที่แกเคยบงการ เมื่อชำระแค้นเสร็จสิ้น วิญญาณเหล่านั้นก็มากราบปู่แสง ร่างที่น่ากลัวค่อยๆเปลี่ยนเป็นดวงจิตที่สงบลง ไปสู่สุคติเถอะ ปู่แสงแผ่เมตตาส่งวิญญาณ ดวงไฟนับสิบดวงลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าที่เริ่มเปิดโล่ง แสงจันทร์สาดส่องลงมายังกระท่อมร้าง รุ่งเช้า ชาวบ้านมาพบศพอาจารย์เมฆในสภาพยับเยิน ไม่มีใครกล้าแตะต้องศพ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ผีเจาะปากมาพูดให้ร้ายคนอื่น สุดท้ายก็ตายเพราะว่าปากและผีที่ตัวเองเลี้ยง เรื่องราวของอาจารย์เมฆและปู่แสงแห่งห้วยตะเคียน กลายเป็นตำนานเล่าขานสืบต่อกันมา เตือนสติคนรุ่นหลังว่า วิชาอาคมอาจจะช่วยให้รู้ล่วงหน้า แต่ไม่อาจจะช่วยให้หนีกฎแห่งกรรมพ้นได้ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป และถ้าหากไม่เป็นการรบกวนมากเกินไป ขอให้ท่านช่วยแชร์ไปให้กับคนที่ท่านรักด้วย สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ